สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ รายละเอียดของ skill นะครับ รวมถึงตัว rune นะของอาชีพเทควันโดด้วยนะ แล้วก็จะมีเรื่อง status บางส่วนนะครับที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะ ก็ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น skill class 4นะครับเป็น skill class สุดท้ายแล้วนะครับ skill class 4 skill แรกนะครับก็จะเป็น skill สมุด นะครับ ก็คือว่า จะต้องสวมใส่สมุดนะครับที่เป็นอาวุธของเทควันโดนะครับ เมื่อสวมใส่แล้วนะ จะเพิ่ม เจาะเกราะกายภาพนะครับแล้วก็ การโจมตีทะลุพลังป้องกันกายภาพ 15% นะครับ skill class 4นะครับ skill แรกก็จะเป็นในส่วนของ skill สาย Sun and Moon นะครับ ก็จะเป็น skill passive ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะแบ่งเป็น2 part นะครับ ก็แต่ก่อนอื่นนะเรามาเปิดใช้งาน skill กันก่อนนะ เปิดใช้งานนะครับ ในส่วนของ skill นี้เมื่อเปิดใช้งานแล้วเพื่อนๆเห็น เอฟเฟกต์ skill ด้านหลังตัวละครไหมครับ ที่เป็น นาฬิกาพระอาทิตย์นะครับ คือเอฟเฟกต์ของมันจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกที่เป็นนาฬิกาพระอาทิตย์นั้นนะครับ โดยที่นะครับ ถ้าเราจะใช้ skill ในส่วน ของ skill พระอาทิตย์นะครับที่เราจะพูดถัดไปนะ จะต้องให้เข็มนาฬิกานะครับ อยู่ตรงกลางซะก่อนนะเราถึงจะได้ damage สูงสุดที่ 200% นะครับ ถ้ามันอยู่ ต่ำกว่านั้นนะครับก็ damage จะลดหลั่นกันไปนะครับก็จะเป็น 100% หรือ 50% นะครับ ในส่วนของ เอฟเฟกต์ที่เป็นพระจันทร์นะครับที่ผ่านไปเมื่อกี้ก็เช่นกันนะครับ การคิด damage นั้นแบบเดียวกันนะ และก็ ตัว สกิลนี้นะครับมันก็ ยังจะมีตัว rune นะครับคอยสนับสนุนด้วยนะครับโดย จะมีทั้งหมด2 rune นะครับ rune แรกนะ จะเป็นในส่วนของX Star Rune นะครับ คุณสมบัติในแถวที่1นะครับ ถ้าเอฟเฟกต์ด้านหลังตัวละครเป็น เอฟเฟกต์ของนาฬิกาพระอาทิตย์นะครับเมื่อไหร่ นะจะสะท้อน ความเสียหายสูงสุด 20% นะครับ ในแถวที่2ถ้าเอฟเฟกต์ด้านหลังตัวละครเป็นนาฬิกาพระจันทร์นะครับ จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่สูงสุด 20% กับผู้ใช้นะ ในส่วนแถว3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ดีนะครับที่ อาจจะต้องบอกว่าจำเป็นต้องมีนะ เพราะว่าแถวที่3เนี่ย เมื่อ ตัวนาฬิกาเนี่ย สมมติสวิตช์จากพระอาทิตย์เป็นพระจันทร์นะครับหรือพระจันทร์เป็นพระอาทิตย์เนี่ย มันจะข้ามในส่วนเวลาของ สล็อตของช่องแรกนะครับช่องแรกที่ จะได้รับ damage แค่ 50% เท่านั้นมันก็จะข้ามไปให้นะครับ มันก็จะเริ่มที่สล็อตที่2ซึ่งเป็น damage 100เลยนะครับ ยังไม่หมดเท่านี้นะ ก็ยังมี rune อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น rune เพิ่มสกิลใหม่นะครับที่มาสนับสนุนในส่วนของ Effect Sun and Moon นี้นะครับก็คือ Heavy Law นะครับ เป็นสกิลที่ใช้ สวิตช์นะครับ เอฟเฟกต์พระอาทิตย์กับพระจันทร์นะครับ โดยเมื่อกดใช้แล้วนะ ที่เราสวิตช์มาเนี่ย มันจะอยู่ที่จุดสูงสุดนะครับในช่วงขณะหนึ่งนะสูงสุดก็9วินาทีนะครับ ทำให้ในช่วงขณะนั้นเนี่ย นะเราจะได้ damage สูงสุดที่ 200% นะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ สำหรับแถวแรกนะ ในส่วนแถวที่2เนี่ยนะครับ ทำให้สกิลของ พระอาทิตย์ แล้วก็พระจันทร์เนี่ย ลด cooldown สูงสุด 50% นะครับ แล้วก็แถวที่3เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานสกิล Heaven Law สกิลนี้นะครับ ก็จะฟื้นฟู HP ทั้งหมด ก็คือสมมติว่า HP เหลือ 20% กดใช้งานสกิลมันก็จะฟื้นฟู HP เต็ม 100% นะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลสาย sun หรือสายพระอาทิตย์นั่นเองนะครับโดยจะต้องเปิดเอฟเฟกต์ของสกิลนี้ก่อนนะให้ด้านหลังเป็น สกิลพระอาทิตย์นะครับ สกิลที่จะพูดถึงนั้นก็เป็นสกิลลูกเตะพระอาทิตย์อันนี้นะครับ นี่สกิลลูกเตะอันนี้นะครับ คุณสมบัติของสกิลมันก็ คือ จะโจมตีศัตรูนะครับในระยะ 3 เมตรนะครับก่อให้เกิดพลังโจมตีกายภาพนะคูณ 1,800% ของความเสียหาย ทางกายภาพนะครับ และจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Burning ด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะยังมีสกิลเสริมอีกนะครับซึ่งเป็นสกิล passive นะ นั่นก็คือสกิลนี้นะครับ หลังจากใช้งานสกิลลูกเตะเมื่อกี้แล้วนะครับ ผู้ใช้งานนะจะมองเห็น การซ่อนตัวหรือศัตรูที่อยู่ในสถานะ Hidden นะครับ ในระยะ 6 เมตรนะครับเป็นเวลา 7 วินาที นะ นอกจากนั้นยังไม่หมดเท่านี้นะครับมันก็ยังมีตัวเสริมอีกนะครับ ก็คือรูนตัวนี้นะครับที่คุยไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นรูนในแถวที่ 2 นะครับ ก็คือเมื่อกดใช้สกิล Heavy Law แล้วนะ จะทำให้สกิล สายพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นะครับ ลด cooldown สูงสุดถึง 50% สกิลถัดมานะครับของสายพระอาทิตย์อีกสายหนึ่ง อีกสกิลหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสกิลระเบิดพระอาทิตย์นะครับขอเรียกสั้นๆละกันนะ สำหรับสกิลนี้ต้องพึ่งพาค่า DEX นะครับหรือการ์ดที่ลดระยะเวลาร่ายเวทนะครับ คุณสมบัติของสกิลนี้นะครับ ก็ จะเรียกระเบิด พระอาทิตย์นะครับ มาระเบิดใส่ศัตรูนะก่อให้เกิดพลังโจมตีกายภาพนะครับคูณ 2,800% ของความเสียหายทางกายภาพกับศัตรู ภายในระยะ 4 เมตรนะครับ โดย จะเพิ่มการสร้างความเสียหาย 1% นะครับ เมื่อ มีค่า วิท Strength Dex ทุกๆ 3 หน่วยนะครับ และนอกจากนั้นก็ ยังมี สกิล อีกอันหนึ่งนะครับที่เพิ่มคุณสมบัติของ สกิลระเบิดพระอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นการเพิ่ม การสร้างความเสียหาย 30% นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรูนตัวเดิมเช่นเดิมนะครับก็เป็นแถว2เหมือนเดิมนะ คือลด cooldown นะครับสูงสุด 50% ของสกิล สายพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์ สกิลต่อมานะครับเป็นสายของพระจันทร์บ้างแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะด้านหลังต้องเป็นเอฟเฟกต์ของพระจันทร์นะครับถึงจะ สามารถใช้สกิลได้นะครับ นั่นก็คือสกิลนี้นะครับ ก็จะเป็นสกิล โจมตีเป้าหมายนะครับเป็นสกิลลูกเตะวงพระจันทร์นะประมาณนั้นนะ คุณสมบัติของมันนะครับก็ จะโจมตีเป้าหมายนะครับ โดยก่อให้เกิดพลังโจมตีทางกายภาพคูณ 1,800% นะครับของความเสียหายทางกายภาพในระยะ 6 เมตรกับศัตรูนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะผู้ใช้งานจะเข้าสู่สถานะซ่อนตัวเป็นเวลา 4 วินาทีด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสกิลเสริม เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือสกิลตัวนี้ซึ่งเป็นสกิล passive นะครับ ก็ในสถานะ หากอยู่ในสถานะซ่อนตัวนะครับจะเพิ่ม การสร้างความเสียหาย 35% นะครับต่อศัตรูนะ ยังไม่หมด ก็อีกอันหนึ่งก็คือรูนตัวเดิมนะครับในแถวที่ 2 เช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นการลดสกิล cooldown สูงสุด 50% นะ สกิลถัดมานะครับของสายพระจันทร์อีกเช่นกันนะครับนั่นก็คือตัวสกิลนี้นะครับ ความสามารถของมันนะครับ ก็จะเป็นสกิลกระโดดเตะ ก็เหมือนลูกเตะอะไรพระจันทร์เต็มดวงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะ ก่อให้เกิดนะครับ พลังโจมตีทางกายภาพคูณ 2,800% นะครับของความเสียหายทางกายภาพกับศัตรูนะ ภายในระยะ 4 เมตรโดยรอบนะครับโดย ทุกๆ 3 หน่วยของ Vit Strength และ Dex จะเพิ่มการสร้างความเสียหาย 1% ให้กับสกิลนี้นะครับ นอกจากนี้สกิลเสริมนะครับที่เป็นสกิล passive นะ ก็ เมื่อใช้สกิลลูกเตะ พระจันทร์เต็มดวงเมื่อกี้นะครับ ก็ เมื่อสร้างความเสียหายกับศัตรูแล้วนะครับจะทำการฟื้นฟู HP 10% นะครับให้กับผู้ใช้งาน เนี่ยนะครับมันจะฟื้นฟู 10% นะครับสำหรับ HP นะ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวรูนนะครับเหมือนเช่นเดิมนะ ในแถวที่2นะครับก็คือลดสกิล cooldown นะครับสูงสุด 50% นะ สำหรับสกิลสายพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ สกิลคลาส 4สายพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์นะครับ คราวนี้มาถึงสกิลสายดวงดาวกันบ้างนะครับเริ่มต้นด้วยสกิลแรกนะครับ ซึ่งเป็นสกิล passive นะ ก็จะเพิ่มAttack Speed นะครับแล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ 10% นะครับสำหรับสกิลนี้นะ สกิลถัดมาของสกิลดวงดาวนะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเปิดใช้งานที่หน้าสกิลก่อนนะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ด้านหลังขึ้นนะครับที่เป็น สีฟ้าๆนะครับรูป ดวงดาวรูปพระจันทร์รูปพระอาทิตย์นะครับ คุณสมบัติของมันก็คือทุกครั้งที่ใช้การเตะอัตโนมัตินะครับ ก็มีโอกาส 60% นะจะทำให้เกิดดาวตกตกลงมาโจมตีเป้าหมายทางด้านล่างนะครับ และก็ทุกครั้ง จะลดโอกาสการใช้งานอัตโนมัติ 10% นะ นอกจากนี้นะครับยังมีส่วนเสริมของสกิลนี้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้นะ คุณสมบัติของ ตัวสกิลเสริมนะครับ ก็ เมื่อ โจมตีปกตินะครับจะมีโอกาส 15% นะครับ จะมีโอกาส 15% นะจะใช้งานสกิลดาวตกอัตโนมัตินะครับก็ตามที่เห็นอยู่ทางหน้าจอนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับที่เสริม สกิลเมื่อกี้นะครับที่เราอธิบายไปนะครับ นั่นก็คือสกิลตัวนี้นะครับก็ ทุกครั้งที่มีดาวตกตกลงมาโจมตีเป้าหมายเนี่ยจะเพิ่มโบนัสความเสียหายนะครับให้กับดาวตก 5% นะ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกสกิลหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสกิล passive นะ ทุกครั้งนะของ ดาวตกที่ตกลงมานะครับ จะเพิ่ม 3.5% ของการลดความเสียหายครั้งสุดท้ายหรือ Final Damage นะครับ หลังจากการใช้สกิล Starfall นะครับที่เราจะอธิบายต่อไปนะเป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลดาวตกนะซึ่งสกิลนี้จะใช้ยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาอธิบายรายละเอียดของสกิลกันก่อนแล้วก็จะไปดูวิธีการใช้งานตอนท้ายนะครับ สกิลดาวตกสกิลนี้นะครับจะเรียกดาวตกลงมาโจมตีเป้าหมายทางด้านล่างนะ คุณสมบัติของสกิลนี้นะครับ ก็ จะเรียกดาวตกนะครับ ลงมาโจมตีศัตรูโดยรอบภายในระยะ 5 เมตรนะครับ ทุกดาวตกเนี่ยจะก่อให้เกิดพลังโจมตีกายภาพคูณ 2,000% ของความเสียหายกายภาพนะครับ และนอกจากนั้นยังมีสกิลสนับสนุนนะครับก็จะเป็นสกิล passive สกิลนี้นะ เมื่อใช้สกิลดาวตกแล้วนะครับกับศัตรูนะ ทุกครั้ง ที่โจมตีถูกเป้าหมายนะจะ ลดความเร็วการเคลื่อนที่ 4% เป็น เวลา 5 วินาทีนะครับโดยสามารถใช้ซ้อนทับกันได้นะครับ ยังไม่หมดนะครับยังจะมีตัวรูนเสริมด้วยนะครับซึ่งเป็น S Star Rune นะครับ โดยแถวที่ 1 เนี่ย มันจะเพิ่มการสร้างความเสียหายของสกิลดาวตกเมื่อกี้นะครับสูงสุด 30% นะ แถว 2 เนี่ย มีโอกาสได้รับ 10% นะครับก็คือ เพิ่มจำนวนของดาวตกนะครับบวก 1นะต่อวินาทีนะครับ ในส่วนแถวที่ 3 ก็จะมีโอกาสได้รับ 10% เช่นกันนะครับ ระยะเวลาการใช้งานของดาวตกก็จะบวกเพิ่ม 1 วินาทีนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดการใช้งานกันนะครับซึ่ง สกิลนี้จะใช้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ สกิลดาวตกนะครับเราจะต้องเปิดใช้งาน สกิลนี้นะครับ เปิดอัตโนมัติไปเลยนะ สกิลนี้นะครับเมื่อเราเปิดอัตโนมัติแล้วเราก็ โจมตีศัตรูโจมตีเป้าหมายนะครับ ก็ปล่อยทิ้งมันให้โจมตีอย่างเงี้ยนะครับ จนกว่าไอ้ตัวสัญลักษณ์ดาวตก นะครับ ดาวตก ที่อยู่บนอาหารเนี่ยขึ้นมานะครับไอ้ตัว สัญลักษณ์สีทองทองอันเนี้ยสีเหลืองๆนะครับ นะ คือเตะไปเรื่อยอ่ะนะจำนวนดาวตกมันจะเพิ่มขึ้นสูงสุด ได้5ดวงนะครับ คือการใช้งานสกิลดาวตกอ่ะเราจะรอให้เต็ม5ดวงก่อนก็ได้หรือไม่รอก็ได้นะครับแต่ปกติเนี่ยเวลาใช้งานผมก็รอให้มันเต็ม5ก่อนแล้วค่อยกดใช้ทีเดียวนะครับ เนี่ย4ละนะครับ 4แล้ว4แล้วยังไม่5สักทีเลย อ่ะ5ดวงแล้วนะครับเมื่อ5ดวงแล้วเราก็กดใช้งานสกิลดาวตกนะครับ แค่นี้เองนะ มันก็จะ ขั้นตอนเยอะนิดหนึ่งนะครับ สกิลสุดท้ายของคลาส 4นะครับแล้วก็สกิลสุดท้ายของสายดาวตกนะครับมาแล้วนะ ก็ สกิลนี้นะครับ คุณสมบัติของมันก็ เมื่อใช้งานเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับจากผลกระทบทางด้านลบทั้งหมดเป็นเวลา 12 วินะครับ โดยความต้องการของมันนั้นก็จะต้องมีดวงดาว 5 ดวงนะครับ การใช้งานการเลือกใช้งานนั้นก็จะเหมือนกับสกิลดาวตกเมื่อกี้นะครับ ต่อมานะครับสกิลเสริมนะครับสกิลเสริมอันนี้ ก็เมื่อเรากดใช้งานสกิล star แล้วนะครับก็จะฟื้นฟู HP 5% ต่อวินาทีนะครับให้กับผู้ใช้งานนะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันนะครับ วิธีการใช้งานสกิลนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะ เราก็ต้องเปิดสกิล ตัวนี้นะครับเปิดสกิลตัวนี้ในคลาส3เปิดใช้งานนะ แล้วก็โจมตีศัตรูโจมตีเป้าหมายนะครับเพื่อ สะสมดวงดาว 3แล้วนะครับ อันนี้สกิลนี้ต้องสะสมให้ถึง5ดวงนะถึงจะใช้ได้นะครับ มันจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะ ยังไม่ถึงนะ4ดวงละ4ดวงแล้วยังไม่5สักทีเลย อ่ะไม่ยอม5สักทีนะ อ่ะ5แล้วนะครับ เมื่อดวงดาวครบ5ดวงแล้วนะครับเราก็กดใช้งานสกิล ได้ทันทีนะครับนี่เอฟเฟกต์มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะสร้างภูมิคุ้มกันผลกระทบทางด้านลบเป็นระยะเวลา 12 วินาทีนะครับ ก็ สิ้นสุดแล้วนะครับสำหรับ <laughs> การแนะนำสกิลนะครับ ของอาชีพ เทควันโดนะครับทั้ง High Class Class 3แล้วก็คลาส4นะครับ รวมถึงในส่วน rune นะครับที่ เพิ่มคุณสมบัติให้กับสกิลนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าหากมีความผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากเทควันโดนี้ เป็นอาชีพที่ เข้าใจยากจริงๆนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ